ผีเข้าคน หลวงพ่อคูณไปช่วย กลางดึกคืนหนึ่ง ที่หมู่บ้านใกล้วัดบ้านไร่ จู่ๆก็มีเสียงร้องโหยหวนดังมาจากเรือนไม้ปลายหมู่บ้าน ผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้ ขว้างปาข้าวของ ดิ้นทุรนทุรายเหมือนคนขาดสติ ชาวบ้านหลายคนพยายามจับตัว แต่ทุกคนต่างถูกแรงบางอย่างผลักจนล้มลงไปทีละคน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีก ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นผีเฮี้ยนสิง จึงรีบไปเชิญหลวงพ่อคูณมาช่วย ท่านเดินมาถึงเรือนโดยไม่พูดอะไร เพียงมองผู้หญิงคนนั้นด้วยสายตานิ่งสงบ แม้เธอจะกรีดร้องจนเสียงแหบ แต่เมื่อสายตาหลวงพ่อคูณจ้องไป ทั้งห้องก็เงียบวาบ เหมือนอะไรบางอย่างหยุดนิ่งไปทันที หลวงพ่อคูณยกขันน้ำมนต์ขึ้นแตะแค่หน้าผากเธอเบาๆ พร้อมพูดสั้นๆว่า ใจมึงบ่ดี ผีบ่มีดอก ตั้งหลักใหม่เด้อ ทันใดนั้นร่างของผู้หญิงก็หยุดสั่น หายใจช้าลง แล้วทรุดตัวร้องไห้ เหมือนคนเพิ่งฟื้นจากความฝันอันยาวนาน เธอบอกว่าเหมือนมีเงาดำทับหัวใจ ทำให้ควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่พอหลวงพ่อคูณแตะน้ำมนต์ลง ก็เหมือนทุกอย่างหลุดออกไปในพริบตา หลวงพ่อคูณไม่ได้ทำพิธีใหญ่โต ไม่ได้สวดนาน ท่านเพียงสั่งให้เธอทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร และให้ตั้งสติไว้เป็นที่พึ่ง คืนต่อมาหมู่บ้านเงียบสงบ ไม่มีเสียงกรีดร้องอีก ไม่มีใครเห็นเงาดำ ไม่มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอีกเลย เรื่องนี้ทำให้ชาวบ้านเล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ว่า ผีอาจไม่ได้น่ากลัวเท่าใจคน แต่ใจที่สงบของหลวงพ่อคูณทำให้ผี หรือความกลัว สยบลงได้ในทันที